สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาพบกับสาวหล่อทรงผมใหม่นะครับแหมแต่หน้าขาวเหมือนเดิมแน่
ครับแต่พ่ออะ
พ่อก็หน้าดำเหมือนเดิม <laughs> มาแหมเดี๋ยวตลกอ่ะวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรจ๊ะ
ปริโตนา
น้ำมันเครื่องปิโตรนาสนะครับจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับแต่จะไม่แถมผ้าเบรกแล้วนะครับการทำเป็นลดราคาให้ลูกค้าแทนนะครับปกติ790 บาทต่อลังนะครับตอนนี้เหลือ735 บาทนะครับต่อลังนะครับตกขวดละ61 บาท 25 ตังค์เท่านั้นนะฮะแล้วก็ถ้าซื้อ20 ลังเนี่ย จะลดลงเหลือ715 บาท จะตกขวดหนึ่งแค่59 บาท 58 ตังค์เท่านั้นนะครับแต่ว่าไอ้ตัว20 ลังเนี่ย ลูกค้าสามารถสะสมได้นะครับสะสม3 เดือนนะครับแต่ตัวนี้ต้องขอลูกค้ารบกวนโทรหาผมโดยตรงนิดนึงเพราะต้องทำเรื่องของการสะสมให้นะครับ ตัวนี้น้ำมันก็จะแพงกว่าปตท.บางจากนิดหน่อยเองนะครับแต่2ยี่ห้อนั้นจะเป็นน้ำมันกรุ๊ป1นะครับอันนี้จะเป็นน้ำมันกรุ๊ป2เกรดจะสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากลูกค้าช่วยอุดหนุนน้ำมันเครื่องปิโตรนาสด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีนักพากย์ด้วยนะ